สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง ladfa ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่วัดเทศธรรมนาวา หรือที่รู้จักกันดีในนามของวัดท่าไทรนั่นเองค่ะ วัดท่าไทรตั้งอยู่ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาบ้านเรานั่นเอง ความสวยงามของวัดนี้นะคะ เป็นที่เลื่องลือ ทำให้หลายๆคนอยากจะมาชมนะคะ อยากจะมาดูนะคะ ไฮไลท์ของวัดท่าไทรจะโดดเด่นไปด้วยอุโบสถที่เป็นไม้สักสวยงาม อาคารทรงไทย มีการแกะสลักอย่างประณีตอ่อนช้อยงดงามมากๆเลยนะคะ ภายในโบสถ์ด้านในจะมีพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่แกะสลักขึ้นมาจากหินหยกขาว เป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดียอีกทีหนึ่ง มองดูแล้วมีความสวยงามอย่างหาที่ติไม่ได้เลยจริงๆค่ะ วัดท่าไทรเป็นวัดที่สวยงามอยู่ติดริมทะเล ที่เมื่อมาสักการะบูชาขอพรแล้วเราก็ยังได้ดูวิวสวยๆของริมทะเลกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่มองไปจากภายในโบสถ์นะคะ ออกมาจะเห็นริมทะเลนะคะ บรรยากาศสบายตามากๆเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ จะมีความสวยงามร่มรื่น มีพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้บูชากันนะคะ ซึ่งมีลักษณะแบบต่างๆที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ท่านได้ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ ได้สร้างคุณประโยชน์ต่างๆ จนมาถึงรุ่นของพวกเรานะคะ ที่จะต้องช่วยกันสืบทอดและรักษาพระพุทธศาสนานะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองกันต่อไปนั่นเองและในวันนี้ช่อง ladfa ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ